ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาชมแกรนด์วิววิลล่านะครับ โครงการแกรนด์วิววิลล่า เฟสนี้ของเรานะครับเป็นนาซำ2นะครับ นาซำ1โอเคเราของเราจบไปละอันนี้นาซำ2นะครับบนพื้นที่ทำเลใกล้โรงพยาบาลจิตเวชนะครับ และก็ ใกล้ศูนย์ราชการนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังหาบ้านพร้อมหิ้วกระเป๋าใบเดียวพร้อมเข้าอยู่นะครับผมตรงนี้ บ้านหลังนี้นะครับ หลังนี้ครับหลังหัวมุมเลย นะครับเราไม่คิดเพิ่มไม่มีค่าส่วนกลางถนนกว้างๆแบบนี้เลยนะครับผม เพื่อน เพื่อนหรือท่านที่กำลังหาบ้านอยู่นะครับเหลือพื้นที่ข้างบ้านนะครับ กว้างประมาณนี้เลยนะครับกว้างเท่าไหร่อันนี้กว้างประมาณ4เมตรนะครับ3.50 เมตรถึง4 เมตรคร่าวๆนะครับตัวนี้พื้นที่ด้านข้าง เพื่อนๆตรงนี้ นะครับท่านอยู่ตรงบริเวณหน้าหมู่บ้านเลยนะครับสามารถ ทุบรั้วนะครับต่อเติมได้ทำในส่วนของร้านค้าร้านกาแฟเพิ่มเติมได้นะครับทำธุรกิจอื่นๆได้นะครับในพื้นที่ตรงนี้นะครับบ้านหลังนี้หลุดจอง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งราคานะครับรับรองว่าว้าวแน่นอนนะครับขายแบบเอามันแล้วครับตอนนี้ ขายแบบเอามันนะครับพร้อมของแถมกระเป๋าใบเดียวพร้อมเข้าอยู่นะครับบ้านเลขที่แกรนด์วิววิลล่าพร้อมนะครับ 755/15สำหรับเพื่อนๆหรือท่านที่เข้ามาชมนะครับเป็นบ้านสไตล์ Nordic minimal Japanese นะครับตรงนี้นะครับวัสดุต่างๆเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ รั้วต่างๆผมทำให้เป็นเหล็กหนาทั้งหมดนะครับเป็นเหล็กหนาบ้านสไตล์ มินิมอลโมจิ ความสวยงามให้ท่านเข้ามาชมด้วยตาของท่านเองนะครับส่วนอื่นๆใดๆเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับคร่าวๆสำหรับท่านที่ ไม่มีเวลาเข้าชมนะครับ เดี๋ยวเรื่องราคารอชมท้ายคลิปนะครับเรื่องราคารับรองว่าว้าวแน่นอนครับ ประตูเป็น2 step นะครับ เข้ามาปุ๊บ ประตู เลื่อนเก็บได้นะครับทำให้ประหยัดพื้นที่นะครับ ฝ้า เราใช้สมาร์ทบอร์ดนะครับข้อดีก็คือทนน้ำทนความชื้นนะครับทนทานกว่าฝ้าฉาบเรียบแน่นอนนะครับแล้วก็มีไฟแบบฝังฝ้านะครับ4 ดวงบนพื้นที่โรงจอดรถพื้นโรงจอดรถเนี่ยเราเป็นทรายล้างสีดำนะครับเดี๋ยวตรงนี้ ก่อนส่งมอบเราจะทำการขัดเคลือบให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความสวยงามอาจจะโดนละอองน้ำฝนด่างนิดนึงนะครับ พื้นด้านนอกก็เป็นลายไม้สามารถเข้าออกได้2ทางนะครับตรงนี้ เป็นสเกล2ห้องนอน2ห้องน้ำเราสามารถเพิ่มเติมเป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำได้เลยนะครับมีพื้นที่หน้าบ้านสำหรับนั่งเล่นนะครับเป็นวิวร้านกาแฟตรงนี้นะครับวิวร้านกาแฟตรงนี้เลย โอเคและอีกช่วงหนึ่งนะครับที่เห็นกันที่ผม พามาชมกันนี่ครับ ตรงนี้เราสามารถ ด้วยความที่ว่าเป็นบ้านหัวมุมนะครับ อยู่บริเวณหน้าของโครงการสามารถทำเป็นร้านค้าเล็กๆได้เป็นร้านกาแฟได้นะครับรองรับบนตอนนี้บ้านโครงการนี้นะครับมีไม่ต่ำกว่า10กว่าหลังนะครับตรงนี้อยู่บริเวณหน้าโครงการข้อดีคือสามารถทำการค้าขายได้ ทุบเปิดตรงนี้แล้วก็ต่อเติมได้นะครับอันนี้คือพื้นที่ข้างบ้านนะครับหรือจะทำในส่วนอื่นได้นะครับคุ้มแน่นอนครับเดี๋ยวพามาชมภายในบ้านว่าคุ้มยังไงนะครับ ข้างบ้านก็ทำเลก็ อยู่บริเวณหน้าโครงการนะครับ เดี๋ยวพามาชม เปิดประตูเข้าไปนะครับภายในบ้านจะรู้สึกว่าอากาศข้างในกับข้างนอกเนี่ยต่างกันเยอะมากเพราะด้วยความว่าเราใส่หลังคาทรงสูงนะครับหลังคาเนี่ย เราใส่สูงกว่าปกติเพื่อให้การระบายอากาศข้างบนเนี่ยการเก็บอากาศก่อนที่จะถ่ายเทความร้อนมา ถึงข้างล่างเนี่ย มันก็โอเคแล้วครับข้างล่างรู้สึกว่าเย็นอยากให้ท่านที่กำลังหาบ้านเนี่ย เข้ามาสัมผัสและชมด้วยตัวเองนะครับตรงนี้ก็เราก็ เนี่ยครับตกแต่งไว้ให้นะครับห้องรับแขกขนาดใหญ่เลย โอเคหรืออาจจะกั้นเป็นห้องทำงานได้ครับเราบล็อกจุดที่สำหรับติดตั้งแอร์ไว้ให้นะครับตรงนี้เรียบร้อยนะครับ หรือท่านที่กำลังจะ หาบ้านนะครับตรงนี้โอเค พูดถึงแอร์เดี๋ยวผมแถมแอร์ให้นะครับจุดนี้ผมแถมให้แอร์ให้หนึ่งตัวแล้วแหละโอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นไลน์นี้นะครับ ผมแถมแอร์ตัวนี้ให้ 12,000 BTU เอาอยู่นะครับห้องนี้ 12,000 BTU ได้นะครับผมแถมแอร์หนึ่งตัว มีไฟซ่อนฝ้าอย่างนี้นะครับ โอเคไฟกิ่งรอบบ้านแล้วก็ จะสังเกตได้เห็นเป็นหลุมๆเนี่ยเราทำสำหรับคล้ายๆกับโครงการเคียงโขงเมื่อวานเลยนะครับตรงนี้เราจะทำไม่ให้เห็นราวผ้าม่านนะครับข้อดีนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถเปิดประตูโล่งออกไปได้ชมพื้นที่สวนข้างบ้านหรือ courtyard ข้างบ้านตรงนี้เรายกสวนมาไว้ข้างบ้านนะครับเพราะว่าทิศนี้นะครับเป็นทิศเหนือที่ร่มเกือบทั้งวันนะครับสามารถนั่งเล่นได้บริเวณนี้นะครับปูเสื่อ ทำกิจกรรมลูกเด็กเด็กแดงหรือเพื่อนๆอาจจะมานั่งสังสรรค์ปาร์ตี้กันบริเวณนี้ได้นะครับ ตรงนี้เราก็ทำเป็น รางไว้ให้นะครับเชื่อมโยงมานะครับถึงบริเวณ ห้องนอนนะครับ Master Bedroom เปิดเข้าไป โอเค นะครับนี่ครับก็จะเป็นไฟหลุมนะ ไฟหลุมซ่อนฝ้านะครับตรงนี้ได้ประโยชน์2อย่างประโยชน์2อย่างคืออะไรนี่ครับถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนนะครับเรานอนเราเห็นไฟดาวไลท์ตรงนี้มัน สาดตาเรานะครับเราก็ปิดไฟตัวนี้ซะนะครับ เราเปิดแค่ไฟหลุมผ้าม่านตัวเนี้ย มันจะเพิ่มบรรยากาศ ช่วยให้เราพักผ่อนได้เต็มตามากขึ้นนะครับโดยที่มีไฟสลัวสลัวแล้วก็ ไม่เห็นรางผ้าม่านนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตูออกไปข้างนอกประตูเราเยอะมาก พอเปิดออกไปเกือบทุกห้องเราสามารถ take view ชมวิว courtyard ได้เลยนะครับจาก Master Bedroom นี่คือเป็น signature หนึ่งของโครงการนี้ของเรานะครับพื้นข้างนอกนะครับเพิ่ม ผิวสัมผัสนะครับเพิ่มผิวสัมผัสแล้วก็บรรยากาศในการพักผ่อนโดยที่ใส่ผิวของทรายล้างสีดำเทานะครับเพิ่มความเป็น Japanese ให้แก่ลูกค้านะครับผม เนี่ยครับตรงนี้ ก็สามารถนั่งเล่นได้ตรงนี้อาจจะจัดสวนนะครับทำเป็นน้ำพุหรือปลูกต้นไม้ปลูก ไม้ดอกต่างๆนะครับหรืออาจจะทำเป็นสระน้ำเล็กๆนะครับให้ลูกเด็กเด็กแดงนะครับมาเล่นฝั่งนี้ได้นะครับฝั่งนี้ก็เหลือพื้นที่กว้าง พื้นที่ระหว่าง จุดนี้นะครับผนังจุดนี้กับข้างบ้านเนี่ยห่างกันพอสมควรนะครับเพื่อเพิ่มสเปซความเป็นส่วนตัวของลูกค้าเองนะครับ แต่ละมุมของบ้านนะครับถ้าเรามองมาจุดนี้หน้าบ้านหรือเปล่าไม่ใช่นะครับจุดนี้เป็นข้างบ้าน มุมไหนๆเราก็จะแต่งให้สวยงามให้เสมือนว่าเป็นหน้าบ้านนะครับนี่คือคอนเซ็ปต์ของโครงการของเราแกรนด์วิววิลล่า นาซำ2นะครับนี่ครับที่เห็นกลมๆเนี่ยก็คือเป็นช่องระบายอากาศใต้หลังคาทำไมบ้านเราถึงเย็นนะครับพอสาดไปปุ๊บนะครับมุมฝั่งนั้นหลังคาเราจะใช้ CPAC โมเนียนะครับ นี่ครับ เราจะใช้สีค่อนข้างโทนที่ให้ความเป็น cozy อบอุ่นนะครับเพื่อ ให้บ้านเนี่ยดูโทนสบายตา soft ลงนะครับเพิ่ม บรรยากาศตัดกับสีเขียวเพิ่มให้เรารู้สึกว่า ได้มาพักผ่อนจริงๆนะครับผม ตัดด้วยขอบของอลูมิเนียมนะครับเป็นขอบอลูมิเนียมสีขาวนะครับ เข้ากันดีก็เกือบทุกมุมห้องนะครับเราจะคำนึงถึงระบบระบายอากาศนะครับ ระบบระบายอากาศเพื่อให้บ้าน อยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองโดยที่อาศัยเครื่องปรับอากาศหรือแอร์เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับข้อดีของบ้านทรงนี้นะครับก็คือช่วยเรื่องของการประหยัดพลังงานหรือไฟฟ้าต่างๆนะครับไม่ต้องให้แอร์ทำงานหนักนะครับ ท่านเปิดแอร์แค่พอปรับอากาศช่วงแรกให้เย็นนะครับ ปุ๊บแอร์มันก็จะตัดการทำงานนะครับแล้วก็ ภายในบ้านเนี่ยอุณหภูมิต่างกันค่อนข้างมากนะครับภายในกับภายนอกอยากให้ท่านนะครับมาสัมผัสด้วยตัวท่านเอง ทีนี้พอมาชมใน ขอพามาชมในส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำของเราก็ หรูหราไม่แพ้กันนะครับ สุขภัณฑ์นะครับเราใช้ของคอตโต้แบบชิ้นเดียวตรงนี้เราซีลไว้ให้กับลูกค้าพร้อมที่จะอยู่เลยแล้วก็ ก๊อกน้ำอ่างล้างหน้าตัวนี้เราก็ใช้ของคอตโต้เช่นกันนะครับ เทียบด้วยตัวนี้นะครับแยกส่วนแห้งส่วนเปียกนะครับ และเราให้ความสำคัญกับค่าของ ความลื่นของกระเบื้องนะครับตัวพื้นนะครับส่วนเปียกเนี่ยเราจะใช้ค่า R10 หรือ R11 นะครับ R10 หรือ R11 เป็นยังไงเดี๋ยว เพื่อนๆสามารถชมในคลิปได้หรือเพื่อนๆอยากทราบนะครับเดี๋ยวผมตอบ อีกคลิปหนึ่งให้ทราบนะครับเกี่ยวกับค่าความลื่นของตัวกระเบื้องตัวนี้เราจะเน้นเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าความปลอดภัยของ user หรือผู้ใช้งานเองนะครับกระจกตัวนี้นะครับก็เป็นกระจก temper นะครับ ช่วยเรื่องอะไรนะครับกระจก temper เกิดอุบัติเหตุนะครับเกิดการแตกมันจะแตกเหมือนลักษณะเป็นเม็ดข้าวโพดคล้ายๆกับ กระจกรถยนต์นะครับตัวนี้มันจะไม่บาดและเกิดอุบัติเหตุ มันจะไม่เกิดอันตรายกับผู้ที่ใช้นะครับผมตรงนี้เราแถมในส่วนของ ตัว เครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับเดี๋ยวเรามาติดให้ภายหลังโอเคเข้ามาห้องนี้ แถมเครื่องทำน้ำอุ่นอีกห้องแล้วนะครับห้องนอนใหญ่ master bedroom ผมแถมแอร์อีกหนึ่งห้องไปเลยนะครับ1 2นะครับผมแถมแอร์2ตัวละ โอเค เดี๋ยวเราฟังราคานะครับ2ตัวแล้ว ห้องนอนเล็ก แต่ก็ไม่เล็กนะครับห้องนอนนี้ก็ ขนาดอยู่ที่ 3.5 คูณ 3.5 เมตรนะครับก็สามารถวางเตียง6 ฟุตได้ เราก็ตกแต่ง ปูด้วย แกรนิโต เป็นพื้นไม้นะครับผิวก็จะอยู่ประมาณสัก R9 นะครับก็ไม่ลื่นมากนะครับแล้วก็ทำให้ ความนุ่มนะครับในการผิวสัมผัสของเราทำให้เพิ่มบรรยากาศในการพักผ่อนของเรานะครับตรงนี้เราทำการบล็อกแอร์ให้จุดนี้นะครับหัวเตียงเราตั้งไปด้านนี้นะครับตรงนี้อาจจะเป็นส่วนของ โต๊ะทำงานนะครับช่วงนี้อาจจะเป็น โต๊ะ ทีวีนะครับในส่วนของทีวีต่างๆโอเคครับ เดี๋ยวมาชม สำหรับห้องน้ำนะครับอีกห้องหนึ่ง โอ้ห้องนี้ติด rain shower ให้เลยนะครับเป็นสีดำ ด้านนะครับเพิ่มความเป็น minimal Japanese ให้แก่ลูกค้าแล้วก็เราไม่ Japanese แค่นี้นะครับเราก็ให้เครื่องทำน้ำอุ่นแบรนด์ Japanese เหมือนกันก็คือโตชิบ้านะครับ Japan Quality นะครับรับประกัน5 ปีโอเค ก็แยกส่วนแห้งส่วนเปียกขนาดห้องน้ำต่างๆก็เหมือนกับห้อง Master Bedroom เลยนะครับห้องน้ำเลย อยากให้ท่านที่กำลังหาบ้านเข้ามาชมนะครับว่าโครงการเราใส่ใจ ไว้กับแต่ละรายละเอียด detail ยังไงบ้างนะครับ เข้ามาในส่วนของ ห้อง ครัวนะครับห้องครัวนี้ เราก็ทำการบล็อกในจุดที่ เป็น ส่วนของซักล้างไว้ให้ข้างในนี้นะครับส่วนของซักล้างแล้วก็มีในส่วนของ เพิ่ม ซิงค์ล้างจานนะครับซิงค์ล้างจานปูกระเบื้องไว้ให้นะครับซิงค์ล้างจานต่างๆนะครับแล้วก็มี ตัวบานซิงค์นะครับตัวนี้เราก็ใช้ของคิงนะครับเป็นหลัก สามารถใส่เตาแก๊สได้นะครับเก็บของข้างในได้นะครับตัวนี้โอเคครับเราปูกระเบื้องให้ทั้งหมดนะครับข้างใน ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางออกหลังบ้านนะครับ ประตูทางออกหลังบ้านเชื่อมโยงไปถึง บริเวณหลังบ้านสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงบริเวณหลังบ้านเนี่ยก็จะมองเห็นสวนปาล์มนะครับเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ สวนปาล์มซึ่งหัวมุมด้านนี้มันก็จะเป็นส่วนของ ด้านข้างบ้านนะครับที่ ที่ผมพามาชม นะครับช่วงแรกของคลิปเนี่ยฮะ ตรงนี้เราสามารถทุบกำแพงต่อเติมออกไปได้นะครับได้อีกเยอะนะครับช่วงนี้อยู่ประมาณสัก4 เมตรนะครับผม โอเคครับ อาจจะจัดเป็นสวนหรือเป็นร้านค้าอื่นๆได้นะครับ โอเค เดี๋ยวตัว นี้แอร์ไป2แล้วใช่ไหมครับแถมแอร์ห้องนอนนี้อีก1ห้องนะครับ 12,000 BTU บึ้มๆไปเลยทุกตัวเป็นแอร์3ตัวเครื่องทำน้ำอุ่น2ตัวนะครับ ที่สำคัญที่สุดฟรีโอนนะครับค่าโอนค่า จดจำนองค่าอะไรต่างๆนะค่าฟรีโอนนะครับตัวนี้เพื่อนๆสามารถหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยนะครับ วันนี้วันที่18โอเคครับถ้าเพื่อนๆจองและส่ง เอกสารให้เราตรวจเช็คทราบผลภายใน1วันนะครับตัวนี้ทราบผลภายใน1วันเพื่อนๆจองและเข้ามาหลังนี้นะครับของแถมแอร์น้ำอุ่นฟรีค่าโอน นะครับแอร์ทุกห้องนะครับรวมถึงห้องรับแขกด้วยนะครับผม ให้อะไรอีกล่ะ ขาดอะไรครับผ้าม่าน ให้ผ้าม่านอีกนะครับ ผ้าม่านอีกชุดใหญ่เต็มๆทั้งหลังนะครับตัวนี้ ราคา แบบขายไม่เอากำไรแล้วนะฮะ249ครับ249ของแถมเต็มๆฟรีค่าโอน ตรงนี้ หุ้นส่วนผมอาจจะว่าแล้วนะครับว่าขายแบบไม่เอากำไรขายเอามันแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าหลังเนี้ย หลุดจองจากลูกค้านะครับแล้วก็พร้อมที่จะเข้าอยู่ ท่านที่กำลังหาบ้านนะครับพร้อมเข้าอยู่เลยนะครับ ขอเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับท่านสามารถเข้ามาชมได้ท่านที่ชอบแนว บ้านที่เป็นสไตล์มินิมอลโมจินะครับโครงการนี้ ด้วยวัสดุความสวยความงามของแต่ละท่านเนี่ย มันแล้วแต่บุคคลนะครับแล้วแต่ budget ของบุคคลที่ว่าตรงนี้สวยไหมแต่อยากให้ท่านเข้ามาชมจริงๆครับขอเป็นทางเลือกนึงอย่า บ้านหลังนึงนะครับกว่าเราจะหาตังมาได้นะครับเงินแสนเงินล้านกว่าเราจะผ่อนหมดแต่ละปีเราเห็นถึงความสำคัญและก็ ข้อนี้ของลูกค้านะครับแล้วก็ข้อกังวลที่ลูกค้าบอกว่า เช่าบ้านอยู่นะครับไม่มีเงิน ฉันจะผ่อนได้ไหมนะครับฉันเงินเดือนเท่านี้เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของเราได้นะครับ ทีมงานของเรานะครับถ้าจองอยู่ในเงื่อนไขของเราเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านจองเราไม่อยากได้เงินจองของท่านเราอยากให้ท่านได้บ้านที่ท่านอยู่แล้วมีความสุขและท่านได้ใช้จริงๆนะครับและข้อกังวลของท่านนะครับเกี่ยวกับบ้านเอ๊ะบ้านอยู่ไปแล้วถ้าเกิดมีปัญหาเรารับประกันยังไงรับประกันโครงสร้าง5ปีรับประกันตัวบ้าน ไม่ว่าวัสดุชิ้นใดๆที่เกิดไม่ได้เกิดจากการใช้งานต่างๆนะครับเรารับประกันให้เลยทันที1ปีโดยท่านไม่มีค่า ใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆนะครับเป็นสุขภัณฑ์เอ่ยประตูหน้าต่างนะครับ รับประกันรั่วทรงรั่วซึมต่างๆนะครับผมตัวนี้เรารับประกันให้เลย1ปีนะครับนับจากหลังจากที่วันที่ท่าน โอนไปนะครับเรารับประกันให้ท่านเลยท่านจะได้หมดปัญหาเรื่องนี้นะครับเพราะว่าบริษัทของเรานะครับทำเกี่ยวกับรับสร้างบ้านตัวนี้อยู่แล้วอีก1เวนะครับท่านไม่ต้องห่วงนะครับเราสามารถเข้า service ให้ท่านได้เลยนะครับระบบประปาไฟฟ้าเรามีทีมงานของเราโดยเฉพาะนะครับเข้า service ให้ท่านได้เลยภายใน ถ้าเกิดงานด่วนภายใน24ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดจากการใช้งานอย่างเช่นเกิด น้ำรั่วซึมนะ น้ำไม่ไหลไฟไม่มาตัวนี้ที่มันเกิดจากการด่วนเราเข้า service ให้ท่านภายใน24ชั่วโมงนะครับบริษัทของเราอยู่ที่ไหนบริษัทของเรานะครับลูกร้านไทยบึงเลยนะครับอยู่ที่บ้านติดต่อนะครับพูดคุยกับเราได้นะครับ ผมก็ขออนุญาตเว้าภาษาท้องถิ่นบ้านเฮานะครับ เป็นโครงการของ ลูกหลานบ้านเฮาไทยเมืองเลยนะครับขอฝากไว้ สำหรับท่านที่กำลังห้าบ้านให้ลูกให้หลานนะครับจุดนี้อยู่บ่ไก่จากโรงเรียนเมืองเลยอยู่บ่ไก่จากโรงเรียนเลยพิษราชภัฏก็เดินทางง่ายสนามบินก็ไปง่ายครับ ก็ข้อเป็นส่วนหนึ่งครับ สำหรับท่านที่กำลังห้าบ้านนะครับผมก็ข้อ ให้ท่านเข้าไปเบิ้งโครงการครับ ไล่ๆโครงอย่าฟ้าวตัดสินใจนะครับอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจก่อนที่จะเลือกหนึ่งโครงการนะครับดูให้หมดนะครับเราไม่ได้บอกว่านะทุกโครงการมีข้อดีมีข้อเสียนะครับ ของเราก็ไม่ใช่ว่าดีที่สุดทุกด้านนะครับแต่ท่านลองเปรียบเทียบดูนะครับขอเป็นหนึ่งทางเลือกของท่านนะครับบ้านหลังนี้นะครับ พร้อมเข้าอยู่พร้อมให้ท่านเข้าชมนะครับและก็ ส่วนลดของแถมแบบเต็มๆราคาตั้งหลังนี้289ณวันนี้ผมลดลงมาเลยทันที 400,000 บาทนะครับไม่ใช่ราคาตั้งเล่นๆราคาประเมินของเราท่วมมากกว่าราคาบ้านนะครับเหลือแน่นอนครับและ ของแถมเนี่ยท่านที่ท่านจะมาใช้ในการตกแต่งบ้านเนี่ยเราเสิร์ฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแอร์ทั้งหมดแม้กระทั่งห้องรับแขกเรามีให้นะครับเราไม่มีแอร์ให้เฉพาะห้องน้ำกับห้องครัวนะครับ ตรงนี้ถ้าท่านอยากติดแอร์ห้องน้ำกับห้องครัวท่านสามารถ ติดเองได้นะครับเราก็ไม่ได้ทำการบล็อกไว้ให้นะครับอันนี้ก็พูดกันขำๆนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นอะไรเราก็เสิร์ฟไว้ให้นะครับค่าโอนเราก็ฟรีให้ ผ้าม่านเราก็ฟรีให้ส่วนสีของผ้าม่านเรามีให้เลือกนะครับตรงนี้ตามใจของ เจ้าของบ้านเองนะครับผม โอเคครับสามารถติดต่อเราได้นะครับใต้แพลตฟอร์มนี้เลยสำหรับโครงการแกรนด์วิววิลล่าเลยนะครับเรามีหลายเฟสหลายโครงการแต่หลังนี้พร้อมนำเสนอท่านที่กำลังหาบ้านด่วนๆ พร้อมเข้าอยู่เลยนะครับขอเป็นหนึ่งทางเลือกของท่าน ดูเยอะๆเบิ่งไล่ๆครับพี่น้องโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตสวัสดีครับ